บรรยากาศดีที่โรงแรมคอนราด กรุงเทพนะคะ ตรงนี้เป็นพูลบาร์นะคะ ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ช่วงนี้พนักงานเขาก็ทำความสะอาดบริเวณสวนบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ แล้วมีเขียนบอกว่า City Terrace เป็นร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มของโรงแรมเขา แล้วเห็นพนักงานบอกเราว่าถ้าเดินมาโซนนี้ ก็จะเป็นสวนว่าอย่างนั้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ โอ้เสียงแอร์ดังเลยค่ะ แอร์จากไหนคะ แอร์จากตึกข้างเคียงหรือเปล่า เดินมานะคะ เห็นไหมคะ น่าจะเป็นเสียงแอร์จากตึกนี้นะคะ เขาเขียนว่าอะไรฝั่งนี้เขาบอกว่าGarden Sanctuary นะคะ แล้วก็เป็น Kids Playground ถ้าไปทางด้านซ้ายมือเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ถ้าไปทางด้านขวามือก็จะเป็นสวนไปค่ะ ไปทางด้านขวามือก่อนนะคะ สวนเขาร่มรื่นนะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ประดับ เดินมาฝั่งนี้ โอ้ร่มรื่นจริงๆนะคะ แล้วก็มองไป มีตึกที่อยู่ใกล้เคียง ส่วนมากก็เป็นโรงแรมค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ เนี่ย โรงแรมเยอะแยะเลยค่ะ แล้วตึกสูง บริเวณใกล้เคียงกันในโซนนี้นะคะ คืออยู่บนถนนวิทยุกรุงเทพนะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆ อุ้ยตรงนี้ ดูค่ะ ต้นชะพลูหรือใบชะพลู ปลูกใส่โอ่งน้ำอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักดีนะคะ อันนี้ เรียกอะไรคะลืมชื่อค่ะ ช่วยเขียนคอมเมนต์มาบอกชื่อนะคะเป็นพลูด่างหรือเปล่าคะน่าจะเป็นพลูด่างนะคะ ดูมาเรื่อยๆค่ะ ชม ต้นไม้มาเรื่อยๆอุ้ยต้นนี้มีดอกค่ะ ดอกสีสวยเลย สีชมพูสีโอโรสนะคะ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร นี่ค่ะ ดอกนี้ ดูมาเรื่อยๆ เป็นมีกระถาง ใส่บัวใส่น้ำ โอ้บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นร่มรื่น เนี่ยถ้าใครมาพักโรงแรมคืออยากมาปลีกวิเวก มานั่งเงียบๆอยู่ฝั่งนี้ก็ย่อมได้นะคะ ที่ได้ยินก็ได้ยิน ตอนนี้มีเสียงนกเขา นกเขาขัน แล้วก็เสียงแอร์จากตึกข้างเคียงนะคะ แต่ว่าร่มรื่นจริงๆแต่ช่วงนี้ไม่มีลม อุ๊ยดูค่ะเขามีไฟแสงสีประดับประดาด้วยนะคะถ้าช่วงค่ำก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพามาดูช่วงค่ำนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีน้ำตกน้ำล้นอยู่บริเวณนี้ไม่รู้เขาเปิดตอนกี่โมงนะคะเดี๋ยวค่ะเขาจะมีอยู่3ช่วง1 2 3ฝั่งโน้น โอ้มานั่งนี่มีที่นั่งให้เอนหลังสบายๆเลยนะคะ ฟังเสียงน้ำตกฟังเสียงนกเสียงกาเพลิดเพลินเจริญใจกับบรรยากาศธรรมชาติ เนี่ยค่ะ มองขึ้นไปก็จะเห็นตึกสูงต่างๆแต่ถ้าอยู่ในสวนนี่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะพวกตึกสูงต่างๆแล้วก็อยู่ภายในอาณาเขตของสวนนี่แหละค่ะ ร่มรื่นจริงๆนะคะ มองไปตรงนี้ก็เห็นตึกสูงของโรงแรมคอนราดนี่แหละค่ะ นะคะ สวนของเขาร่มรื่นมาก ตรงนี้เป็นใบชะพลู คือเท่าที่เราไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะ เราเห็นหลายที่แล้วค่ะเขาจัดสวนด้วยต้นชะพลูนี่ค่ะอย่างเช่นไปเที่ยวที่สิงคโปร์ ที่โรงแรมสูงๆอะค่ะโรงแรมที่เป็นเรือนะคะ มารีนาเบแซนอะไรเนี่ย เขาก็ตกแต่งสวนสวนหนึ่งก็เป็นสวนต้นชะพลูนี่แหละค่ะต้นชะพลูเขาแต่งเขาปลูกรอบๆต้นไม้ใหญ่ ทำเป็นสวนอย่างเงี้ยและหลายโรงแรมอย่างในพัทยาเราก็เคยเห็นนะคะ เนี่ยพลูด่างเนี่ยจำชื่อได้ละชื่อพลูด่างเนี่ยต้นนี้นะคะพลูด่างค่ะส่วนต้นอื่นๆไม่รู้ต้นอะไรเยอะเลยนะคะ โอ้บรรยากาศดีร่มรื่น ใครจะคิดว่าในสวนกลางกรุงเทพอยู่ท่ามกลางตึกสูงอย่างเงี้ย เขาจะมีสวนมีต้นไม้ร่มรื่นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดินกลับมาด้านนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เป็นต้นหางนกยูงค่ะต้นนี้แต่ดอกหมดละไม่มีดอกนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ต้นเนี้ยก็ต้นใหญ่ต้นจำปีหรือเปล่าคะต้นนี้ นะคะ ถ้าเดินมาฝั่งนี้ ก็ไปอีกโซนหนึ่งไปค่ะเดี๋ยวเราเดินออกโซนนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะทางเดินของเขาก็จะปูด้วยหินประมาณเนี้ยหินที่เป็นแผ่นๆนี่นะคะ อย่างเรามาเดินตอนเช้าเดินมาจากสระว่ายน้ำแล้วก็เดินเท้าเปล่ามา นี่นะคะเป็นการนวดเท้าไปในตัวด้วย เดินมามุมนี้ มาบรรจบกับศาลานี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงศาลาที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อสักครู่นี้ เลยค่ะในโซนนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นนะคะ คือเขาจะมีทางเดินอ้อมสองทางนะคะอันนี้ทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เดินอ้อมไปด้านโน้นนะคะเราเดินย้อนกลับออกมาทางนี้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ โอ้เป็น ต้นอะไรเนาะนี่ ต้น เป็นดอกไม้หอมๆอะค่ะลีลาวดีนะคะ อันนี้ออกสีชมพูค่ะ ลีลาวดีเขาก็มีหลายสีนะคะเท่าที่เคยเห็นมีสีขาวสีเหลืองสีชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ เดินย้อนกลับขึ้นมา โอ้ยอันนั้นเป็นเตยค่ะเตยงามนะคะอุ้ยเตยงามจริงๆเลยค่ะ เตยหอมอันนี้ก็เป็นลีลาวดีนะคะ ต้นลีลาวดีต้นหางนกยูงค่ะแต่หางนกยูงดอกหมดละ มองขึ้นไปก็เห็น ตึกของ โรงแรมคอนราดเนี่ยแหละค่ะ มองลงมาข้างล่างอันนี้ก็เป็น ดอกอะไรเนาะเนี่ยออกสีขาวๆนี่ค่ะ เป็นนางกวักหรือเปล่าคะ เดินออกมาเรื่อยๆนะคะซึ่งในโซนนี้เมื่อสักครู่เราไปเดินที่สวนมาแล้ว Garden Sanctuary นะคะถ้าลูกศรชี้ไปทางซ้ายบอกว่าเป็น สนามเด็กเล่นไหนมาดูซิสนามเด็กเล่นอยู่ตรงไหนคะ ดูเสียงแอร์เสียงพัดลมมาจากตึกข้างๆกันนี่ค่ะ เขาเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย นะคะ อันนี้เขาบอกว่า มีกฎระเบียบในการใช้สนามเด็กเล่นนะคะ เขาบอกเปิดตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา 9 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวเดินไปดูซิสนามเด็กเล่น เปิดให้เด็กเล่นหรือเปล่าอ๋อยังไม่เปิดนะคะในโซนนี้ เขาปิดนะคะ ไอโซนนี้ยังปิดอยู่นะคะเข้าไปดูไม่ได้ นี่ค่ะเดินไปฝั่งนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราเดินอ้อมกลับมาด้านนี้ นะคะบนโคนต้นไม้เขาก็จะปลูก ไม้ประดับประมาณนี้นะคะ ไม่มีดอก เดินมามุมนี้ มุมนี้ก็อยู่รอบๆตึกนะคะอยู่รอบๆตึก แล้วก็โซนนี้ เดินย้อนกลับมาเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น พูลบาร์นะคะ เป็นเขาเรียกว่า City Terrace นะคะ เป็นร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม อยู่ที่บริเวณสระว่ายน้ำ นะคะ มองย้อนขึ้นไป บรรยากาศดีค่ะ ว่ายน้ำสบายๆเลยค่ะอากาศก็ดี ลมพัดมาเบาๆเย็นสบายค่ะ